สวัสดีแฟนบอลทีเด็ดเจ็ดคู่กันนะครับวันนี้เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับอังคารที่หนึ่งตุลาคมครับวันนี้ก็เป็นช่วงกลางสัปดาห์ครับเรามีฟุตบอลถ้วยให้ได้ลุ้นกันโดยเฉพาะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเป็นเกมนัดที่สองแล้วนะครับเราคัดกันมาเป็นพิเศษเจ็ดคู่เหมือนเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราก็แอดไลน์มาได้ครับที่ แอท เอฟ เอ็ม สามสิบสาม เข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยเป็นประจำนะครับผม ไปดูกันที่บทวิเคราะห์วิจารณ์คู่แรกกันเลยครับขอไปกันที่ศึกคาราบาวครับอังกฤษกันก่อน มีเกมหนึ่งคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับเจ็ดของพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันทีมอันดับหกของลีกทูครับคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ไปดูผลงานทั้งสองทีมกันก่อนในฤดูกาลนี้นะครับ ห้านัดหลังสุดในทุกรายการของนิวคาสเซิลนะครับพวกเขาชนะไปสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดเกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนวิมเบิลดันนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปสามนัดแล้วก็เสมอสองนัดเกมล่าสุดบุกเสมอกับแบรดฟอร์ดซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่สองทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับ สภาพทีมเกมนี้เจ้าถิ่นก็มีปัญหาตัวเจ็บอย่างคาร์ลวินสันครับเจ็บหลังจามาลเซเรเซ่เจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดลุยส์มิลเล่เจ็บขาแมตต์ทัชเจ็ตป่วยนะครับแล้วก็สเวนบอตมันครับเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด สถานการณ์ดงเจ้าบ้านครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สาตัวก็เป็นมาตินดูบอบกาแนวรับมีฟาเบนชาจับคู่สไลด์แบ็กกับแดนเบิร์นแบ็กขวาเป็นติโน่ลิเวเมนโตฝั่งซ้ายก็ใช้เอมิลคราฟ แดนกลางครับโจวิลคอกครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับชายลองสตาฟแล้วก็มีมิเกลอาเมรอนโจลินตันฮาวิบานส์ครับทำเกมลุกถึงหลังจาคอบเมอร์ฟี่ที่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนวิมเบิลดันเกมนี้มาในสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับทีมเยือน จะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับ สาตูก็เป็นโอเว่นกอดแมนครับสามแนวรับมีไรลี่ฮาร์บาเทน โจลุยสอิซักโอกนเดเร่แดนกลางใช้อลิสแตร์สมิธเจมส์บอลมิเลส ฮิปโปรตียืนร่วมกันครับวิงแบ็คขวาก็เป็นนอฟเล่ฝั่งซ้ายก็ใช้เทลลี่ครับคู่หน้าเลือกแมตตี้สตีเวนกับโอมาบูเกลนะครับผม เกมนี้เขาให้นิวคาสเซิลมาแบบเหนือกว่าเยอะครับนิวคาสเซิลเหนือกว่า สองจุดศูนย์ นะครับก็ดูตามฟอร์มครับดูจำที่ชั้นได้เปรียบที่เล่นในบ้านเลยครับ ผมก็ยังชอบนิวคาสเซิลนะ อาจจะสูงไม่หน่อยครับสำหรับเรทนี้ครับแต่ ยังดูเหนือกว่าเยอะครับฟอร์มฤดูกาลนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับนิวคาสเซิลครับ ยังเชื่อว่านิวคาสเซิลชนะได้ครับแล้วก็จะยิงขาดไปด้วยครับดังนั้นเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลครับคู่ต่อมาเราไปเน้นกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเลยนะครับเป็นเกมนัดที่สองแล้ว เรดบูลซาบัวครับทีมอันดับสี่ของลีกออสเตรียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบรสทีมอันดับสิบสองของลีกเอิงนะครับคู่นี้เตะกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ผลงานของสองทีมในฤดูกาลนี้ครับห้าล่าสุดของเรดบูลซาบัวครับพวกเขาชนะไปสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะออสเตรียเวียนนาไปสองประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านของแบรสนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปสามนัดแล้วก็แพ้สองนัดครับเกมล่าสุดบุกพ่ายโอแซไปศูนย์ประตูต่อสาม คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่สองทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับสภาพทีม เกมนี้เจ้าถิ่นก็จะไม่มีตัวเจ็บอย่างอเล็กซาแทซิช ดูด้าจุนโดเฟร์นันโดมาริสเทียกาด ซัมสันไบดูแล้วก็ทาคุมิคาวามุระครับ เรดบูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นยานิสบราวิช แนวรับมีคามิลเพียบโคสกี้ครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับเฮนดี้แบงค์ครับแบ็กขวาใช้มอร์กันล่าฝั่งซ้ายเป็นเดดิชสามแดนกลางเลือก คาปาโด ไบเซติชแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์ครับส่วนแนวรุกมีมูซ่าเยโอครับยืนเป็นหน้าเป้าริมเส้นของข้างก็เป็นดอเจเลสเนเน่กับออสการ์โกลนะครับผม ส่วนแบรสเกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีแบรดดี้ล็อกโคแล้วก็ปีแอรีเมลูครับที่เจ็บเช่นกันนะครับ ทีมเยือนจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็เป็นมาโกบิซอตครับแนวรับมี ซูมาล่าคูลิบาลียืนเซนเตอร์แบ็กกับแบรนดันชาดานเนตครับแบ็กขวาใช้ลาล่าฝั่งซ้ายก็เป็นอามาวี สามแดนกลาง เป็นการประสานงานกันระหว่างแมตเนตติเฟร์นันเดสแล้วก็กามาร่าส่วนสามแนวรุกมีโรดริกอากอเก้ครับ ยืนเป็นหน้าเป้าริมเส้นสองฝั่งก็เป็น โรแมงเดคาสตินโยกับอับดาลาซีมานะครับผม คู่นี้เขาเปิดมาให้เรดบูลซาบุกเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ดูแล้วน่าจะสูสีเลยนะครับแต่ว่า อย่างน้อยคือเรดบูลซาบวกเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะตอนนี้พวกเขาก็ชนะมาสองนัดติดด้วยครับน่าจะเรียกความมั่นใจพอสมควรขณะที่แบรสนะครับ เกมล่าสุดแพ้มาแล้วก็ พวกเขามีปัญหากับเกมนอกบ้านครับนอกบ้านไม่ดีเอาเลยครับสำหรับแบรสครับเกมนี้ผมมองว่าไม่น่าจะต้านอยู่ครับดังนั้น เชียร์ไปที่เรดบูลซาบัวครับ คู่ต่อมาถือเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับอาร์เซนอลครับทีมอันดับสามของพรีเมียร์ลีกจะเฝ้ารังรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝูงของลีกเออฝรั่งเศสครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองนะครับ ผลงานของสองทีมในฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่นะครับห้าหลังสุดของอาร์เซนอลพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปสามนัดแล้วก็เสมอสองนัดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อสอง ส่วนเปเชห้าหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสี่นัดนะครับเสมอหนึ่งนัดไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแลนส์ไปสามประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว สาม นัดนะครับ เจอกันหนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด เลยครับ เจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับ เป็นอาร์เซนอลที่ชนะไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีก สอง ครั้งเจอกันในเกมทางการครับ ต้องย้อนไปไกลกว่านั้นนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยครับ เล่นที่บ้านของเปเชเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เล่นที่บ้านของอาร์เซนอลก็เสมอไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ ความพร้อมเกมนี้ครับ เจ้าถิ่นก็จะไม่มีตัวเจ็บอย่างอเล็กซานเดอร์ชิเชนโก เบนไวท์ คิเลนทินี มาร์ตินโอเดนการ์ด มิเกลเมริโน แล้วก็ทาเคโร่โตมิยาสุครับ ยังไม่หายเจ็บกันหมดเลยนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ จะมาในระบบ สี่ สาม สาม สาตูก็เป็นดาบิดรายา แนวรับมีวิลเลียมซาลิบาครับ ยืนเซนเตอร์แบ็กกับกาเบรียลมากันเยส แบ็กขวาเป็นจูเลียทิมเบอร์ ฝั่งซ้ายก็ริคาโดคาลาฟิออรีครับ สามสายด้านกลาง คลายฮาวเวิร์ด โทมัสปาเต แล้วก็เดแคนสไลด์ครับ ยังอยู่กันครบนะครับ ส่วน สาม แนวรุกเลือกบุกุโยซาก้า เลโดทัสซา แล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ครับ ทั้งฝั่งของเปเชก็มีปัญหาผู้เล่นเจ็บพอสมควรเช่นกันนะครับ พวกเขาจะต้องปราศจากดิเซเล่ดูเด้ครับ กอนคาโดรามอส ลูคัสแอนนาเดส มาโกอาเซนซิโอ นูโนเมนเดส เพสเตนคาเมมเบ้ แล้วก็วิตินยาที่เดี้ยงทั้งหมดนะครับผม เปเชจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ สาตูจารุจิตอาโนนายังไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ อาจจะต้องใช้มัตเว่ซาโฟนอฟมือสองลงเฝ้าเสาต่อไปครับ แนวรับ มีมากินยอสครับ ยืนเซนเตอร์แบ็กกับวิลเลียมปาโชครับ แบ็กขวาก็เป็นอาชาพาคิมี ฝั่งซ้ายใช้นูโนเมนเดส ด้านกลาง ฟาเบลูอิสครับ ประสานงานกับจอห์นเนเวส แล้วก็วาเรนเซเอเมรี ส่วนแนวรุกมีโคโลโมนี่ยืนเป็นหน้าเป้า ริมเส้นสองข้างก็เป็นอุสมันดิบาเล่กับแบรดดี้บาโคเล่ครับ คู่นี้เขาให้อาร์เซนอลมาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ดูแล้วชื่อชั้น ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ครับ ฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ขี่กันมากนะครับ เปเชนี่ถือว่า เป็นทีมใหญ่อยู่แล้วนะครับ ผลงานด้วยกันนี้ก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมครับ แม้ว่าจะเสียตัวหลักบางรายไป ขณะที่อาร์เซนอลปีนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับ เป็นทีมที่แพ้ยากแล้วก็ มักจะชนะในช่วงเวลาสำคัญได้นะครับ เกมนี้ผมมองว่าสูสีนะ เชียร์ไปที่เปเชดีกว่าครับ มาเยือนก็จริงแต่ผมมองว่าพวกเขา จะไม่แพ้ในเกมนี้ครับ ชี้ไปที่เปเชนะครับผม สำหรับคู่ที่สี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ ทีมอันดับสี่ของบุนเดสลีกาเยอรมัน จะเฝ้ารังรับการมาเยือนของเอซีมิลาน ทีมอันดับสามของเกาโชสลาอิตาลีครับ คู่นี้ก็เตะกันตอนตีสองด้วยนะครับ ผลงานทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ เลเวอร์ห้านัดหลังสุดครับ พวกเขาชนะไปสามนัด เสมอหนึ่งนัด แล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับ เกมล่าสุด บุกเสมอบาเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนมิลานนะครับห้านัดหลังสุดครับ พวกเขาชนะไปสามนัด เสมอหนึ่งนัด แล้วก็แพ้หนึ่งนัด เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเลเช่ไปสามประตูต่อศูนย์ คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่สองทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับ ความพร้อม เลเวอร์นี่ถือว่าฟิตเปรียเลยครับ ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับ พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ สาตูก็เป็นลูคัส ฮาราเดกี้ครับสามแนวรับมีเอ็ดมอนด์ทับโซบายูนาธานทาแล้วก็เปียโรฮิงคาปี แดนกลางโรเบิร์ตอดิชครับจะยืนมิดฟิลด์กับไกรนิชชาก้าวิงแบ็คขวาก็เป็นเจมี่ฟิมปงฝั่งซ้ายใช้อเล็กซ์กิมาโดแล้วก็แนวรุกครับ มาร์ตินเทเน่ครับกับฟอร์เรนเวลครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้วิกตอร์โบนิฟาเช่ครับ ทั้งฝั่งของมิลานเกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีดาวิเดบราเตสกีครับที่ติดโทษแบนรวมถึงตัวเจ็บอย่างเอสโตฟอเรนซีดาวิเดคาราเบียอิสมาเอลแบนแซ มาโกสปอเตโรแล้วก็โนวาโอกาฟอร์นะครับ ปีศาจแดงดำมิลานจะมาเยือนด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สาตูก็เป็นไม้เมนยองแนวรับมีฟิคโยโทโมริจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับเมติโอกับเบียแบ็กขวาก็เป็นเอมิซารอยัลฝั่งซ้ายเตโอเนเดสแดนกลางยังคงไว้ใจยูซุฟโฟฟาน่ากับเทนี่ไรเดอร์ครับแล้วก็ให้คริสเตียนพูลิซิกรูเบลตันชีกราฟาเอลเรอัลทำเกมรุกอยู่ข้างหลังแทมมี่อับราฮัมที่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ คู่นี้เขาให้เลเวอร์เซนมาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะใช้งานง่ายเหมือนกันครับดูตามชื่อชั้นดูฟาร์มฟอร์มนี่ถือว่าสูสีครับเลเวอร์ผลงานก็ถือว่ายังดีต่อเนื่องมาจากฤดูกาลก่อนครับแต่ผมมองว่าพวกเขาดูจะ drop ไปหน่อยเหมือนกันนะ ขณะที่มิลานช่วงหลังเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ชนะมาติดๆกันก็ความมั่นใจกลับมามีมากขึ้นแล้วครับเกมนี้ไปเยือนก็จริงนะแต่ว่า ผมมองว่าเขาสู้ได้ครับเลเวอร์เจอกับทีมอิตาลีที่มีเกมรับเหนียวแน่นก็ลำบากนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่มิลานดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผม ส่วนคู่ที่ห้าเป็นเกมระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทีมอันดับห้าของบุนเดสลีกาเยอรมันจะเปิดบ้านรับการเยือนของเซลติกจ่าฝูงของลีกสกอตแลนด์นะครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสองนะครับ ไปดูผลงานของสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ ห้านัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์ครับพวกเขาชนะไปสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบคุมไปสี่ประตูต่อสองส่วนเซลติกครับห้านัดล่าสุดยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะรวดห้านัดนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มเซนต์จอห์นสโตนไปหกประตูต่อศูนย์ คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกที่สองทีมนี้ได้มาเจอกันนะครับสภาพทีมเกมนี้เจ้าถิ่นก็จะต้องไร้จูนี่เรน่ากับมาเซลเซปเซอร์ครับที่เจ็บนะครับที่เหลือก็ถือว่าพร้อมแล้วครับดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ซาตูก็เป็นเกกอร์โคเบลครับแนวรับมีนิคลาสซูเล่ครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับนิโก้ชลัตเบกแบ็กขวาก็เป็นแยนคาโต้ฝั่งซ้ายจูเลียนเรเดสันครับ มิดฟิลด์คู่กลางยังคงเป็นปาสกาลโกรสกับเอมเรชานครับแล้วก็มีคาริมอาริยามีจูเลียนบัน เจมี่เกเทนส์ครับทำเกมรุกอยู่ข้างหลังไซอูกิราซี่ที่เป็นหน้าเป้า ส่วนเซลติกเกมนี้มาเยือนด้วยสภาพทีมถือว่าพร้อมเลยนะครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ สาตัวก็เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลแนวรับมีคาร์เตอร์วิกเกอร์ครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับเลียมสกาเลตครับแบ็กขวาก็ใช้จอห์นสตันฝั่งซ้ายเป็นเทเลอร์ครับ สามแดนกลางเลือกอาร์เน่อีเกิลส์ครับแม็กเกรเกอร์แล้วก็เรโอฮาตาเตะส่วนแนวรุกมีเคลโกะฟูรุฮาชิยืนเป็นหน้าเป้าครับริมเส้นสองข้างก็เป็นนิโคลัสคุนกับไดเซนมาเอดะนะครับผม คู่นี้เขาให้ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าพอสมควรครับให้ดอร์ทมุนด์เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ดูตามฟอร์มดูตามชื่อชั้นแล้วครับ ผมก็ยังชอบไปที่ดอร์ทมุนด์นะ เซลติก แข็งแกร่งก็จริงครับแต่ว่า แข็งแกร่งในลีกของตัวเองครับในยุโรปนี่ประสบการณ์ยังถือว่าค่อนข้างน้อยครับเกมนี้ไปเยือนทีมที่มีเกมรุกดีอย่างดอร์ทมุนด์ด้วยผมว่าไม่น่าต้านไหวครับปีนี้ดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าออกสตาร์ทมาได้ดีครับเกมรุกยังคงร้อนแรงนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยผมชอบดอร์ทมุนด์นะพวกเขาจะชนะไปได้แล้วก็จะยิงขาดด้วยนะครับผมสำหรับคู่ที่หกเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานครับทีมอันดับสี่ของเกาโชเซลาอิตาลีจะเปิดบ้านรับการเยือนของเลสตาเบลเกตจ่าฝูงของลีกเซอร์เบีย คู่นี้เตะกันตอนตีสองนะครับ ผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้นะครับห้านัดล่าสุดของอินเตอร์ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะไปสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะอูเดเซ่ไปสามประตูต่อสอง ส่วนเลสตาเบเกตครับห้าหลังสุดถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับพวกเขาชนะไปถึงสี่นัดนะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซเลสติกาปันเชโวไปสองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่สองทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากัน ความพร้อม อินเตอร์เกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีนิโคลบาเลล่าที่เจ็บกล้ามเนื้อรวมถึงแทจอนบูคานันครับที่เจ็บขานะครับที่เหลือก็ถือว่าพร้อมแล้วครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ภาษาตูก็เป็นยาซัมเมอร์ครับสามแนวรับมีเบนจามินปาวาฟรานเชสโกชาบี้แล้วก็เอนโซบัสโตนี แดนกลางครับ ปิโตเซนสกี้จะได้รับโอกาสให้ลงเล่นร่วมกับฮาคานจานากูแล้วก็เฮลิกมิกยานวิงแบ็กขวาก็เป็นเดเซดุมฟริสฝั่งซ้ายใช้ฟิลิโกเดมาโกคู่หน้าเลือกเมดิเตเรมี่กับเลาโตโรมาติเนสครับหรือว่ายังมีมากุสตูรามเป็นตัวสอดแทรกนะครับ ทางฝั่งของเรสตาครับเกมนี้ก็ขาดไปเพียงออนเย่มิมุยชครับที่มีปัญหาสภาพร่างกายที่เหลือก็พร้อมสมบูรณ์แล้วครับ เรสตาจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สาตัวก็เป็นออมริเกเซอร์แนวรับมีนาเซอร์จิก้าครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับอูรอสปายิชแบ็กขวาก็ใช้โซจุงวูฝั่งซ้ายก็เป็นโรดิช ด้านกลางครับราเดคูนิชจะยืนกับเอลนิสครับแล้วก็ให้ซิลาสมิโกอิวานิชกับเฟลิโชมิวสันครับทำเกมลุกอยู่หลังหน้าเป้าที่เลือกใช้เชลิฟเอนเดเย่ครับผม คู่นี้ขอให้อินเตอร์มาแบบเหนือกว่าเยอะเลยนะครับอินเตอร์เหนือกว่าถึง สองจุดสองห้า นะครับซึ่งผมก็มองว่า ดูจะสูงไปสักหน่อยครับอินเตอร์เหนือกว่าก็จริงนะครับได้เล่นในบ้านด้วยครับแต่ว่า จากเกรดนี้นี่ผมมองว่าสูงเกินไปนะเลสตาก็ผลงานในระยะหลังก็ถือว่าดีนะครับชื่อชั้นอาจจะไปลองก็จริงแต่ผมมองว่าพวกเขาไม่น่าจะถึงกับแพ้แบบขาดลอยนะครับอินเตอร์ปีนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับปีก่อนด้วยครับดังนั้น เชียร์ไปที่เลสตาดีกว่าครับพวกเขาไม่น่าจะแพ้ขาดนะครับผม มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับไปดูกันที่เกมระหว่างสโลวานบาติสลาวาจ่าฝูงของลีกสโลวาเกียครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้ก็เตะกันตอนตีสองนะครับ ผลงาน ของสองทีมในฤดูกาลนี้นะครับสโลวานบาติสลาวาต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับ ห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสี่นัดแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดบุกชนะแซมปลินมิชาโลฟครับสี่ประตูต่อสองส่วนแมนซิตี้นะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะไปสองนัดเสมอสามนัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่สองทีมนี้ได้มาเจอเจอกันนะครับ สภาพทีมเจ้าถิ่นก็จะขาดเพียงลูคัส พาวเชคครับที่เจ็บหัวไหล่ที่เหลือก็ถือว่าพร้อมแล้วครับ สโลวานปาติสลาวาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ซาตูก็เป็นโดมินิกทาคาครับแนวรับมีกูรัมคาชีอาครับยืนเซนเตอร์แบ็กกับเควินวิมเมอร์แบ็กขวาเป็นแบล็กแมนครับฝั่งซ้ายก็ใช้เมดเวเดฟแดนกลางยูไลคุชกาอินยาเตนโกมาโกโทริชครับยืนมิดฟิลด์ร่วมกันครับแล้วก็แนวรุกมีดาบิดสเตเรครับเป็นหน้าเป้าริมเส้นสองข้างก็เป็นตีกรานบาสฮานครับกับปริเมียเวสจูเนียครับ ทั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมนี้พวกเขาก็จะยังคงไม่มีเควินเดอบรอย นาธานอาเก้ออสการ์บ๊อบแล้วก็โรดี้นะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับ เรือใบสีฟ้าจะมาเยือนด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สาตูก็น่าจะต้องใช้เซฟานออเตกาครับแนวรับมีจอห์นสโตนยืนเซนเตอร์แบ็กกับโมเดลคันจีแบ็กขวาก็ใช้ริโก้ลูอิสฝั่งซ้ายเป็นยอสโกกวาดิโอน มิดฟิลด์คู่กลางเลือกเปตุสนูเนสกับเปโตโควาซิชแล้วก็แนวรุกมีซาบินโย ฟิลโฟเดนเจเรมี่โดกูครับทำเกมอยู่ข้างหลังเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เป็นหน้าเป้านะครับผม คู่นี้เขาให้แมนซิตี้มาแบบเหนือกว่าถึง สามจุดศูนย์ นะครับก็ตามชื่อชั้นแล้วครับดูตามฟอร์มนะครับแต่ผมมองว่าสูงไปซะหน่อยครับแมนซิตี้เหนือกว่าก็จริงครับแต่ว่า ฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขา drop ลงไปนะครับโดยเฉพาะการขาดโรดี้นี่ส่งผลพอสมควรนะครับเช่นเดียวกับไม่มีเควินเดอบรอยด้วยนะครับ อย่างน้อยโซวานบาติสตาวายังได้เล่นในบ้านนะครับ ก็ยังน่าจะเหนียวแน่นครับได้รับเสียงเชียร์ครับ เป็นรองก็จริงครับสำหรับโซโลวานบาติสลาวาแต่ผมมองว่าไม่น่ากลับถึงขั้นแพ้ขาดลอยขนาดนั้นนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่โซโลวานบาติสลาวาดีกว่านะครับผม วันนี้ก็ครบทั้งเจ็ดคู่เหมือนเช่นเคยครับเน้นไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ